ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บมะยมฝรั่ง มะยมฝรั่งมันสุกแล้วนะ พามาเก็บมะยมฝรั่ง เอาไปทำแยมเพื่อนๆ มันสุกแล้ว บางคนเขาก็ไปกินกับพริกเกลือ พริกเกลือก็อร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวๆ เหมือนมะยมบ้านเราเลย ออกเปรี้ยว แต่มะยมบ้านเรามีสีเดียวเนาะ สีเหลืองเขียว แต่มะยมที่นี่ตอนที่เขายังไม่สุกเขาจะเขียวแบบนี้ เขียว แต่ถ้าเขาสุกแล้วก็เขาจะเป็นสีนี้ จะได้แบบนี้ เป็นพวงเหมือนมะยมบ้านเราเลย เหมือนเมืองไทยเลย แต่นี่คือมะยมฝรั่งนะคะ มะยมฝรั่ง มาเก็บมะยมฝรั่งกันค่ะ นี่ ต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นเขาเล็กๆ ต้นเขาแค่นี้เอง แต่ปีนี้มันขึ้นไม่เยอะ ไม่รู้เป็นอะไร มีไม่เยอะ นี่ก็สวย สุกหมดแล้วค่ะ ข้างในก็สุก สุกแล้ว นี่ก็สุก นี่เราก็จะเก็บ ป้าตรีจะเอาไปทำแยม เก็บมะยมฝรั่งค่ะ ในสวนของเรานะคะ นี่ ว้าว มันรสชาติเหมือนมะยมบ้านเราเลย เหมือนมะยมเมืองไทยเลยค่ะ เหมือนเลย จะออกเปรี้ยว เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยว ก็เป็นพวง พวงเหมือนกันเลย มะยมฝรั่ง นี่ ว้าว มะยมฝรั่ง มาเก็บมะยมฝรั่งกันค่ะ ป้าตรีจะไปทำแยม มะยมฝรั่งสุกแล้วเป็นพวง เป็นพวง นี่ ว้าว เห็นไหม โอ้ เต็มมือเลย เต็มกำเลยนะ เห็นไหม <laughs> นี่ก็เยอะ เยอะเหมือนกัน แล้วก็เก็บนะ นี่ ไปทำแยมค่ะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ